สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ทุกคนนะคะมื้อนี้ทางช่องมีกินมีใส่แชนแนลนะคะ จะพามาเบิงต้นทุเรียนที่ปลูกได้ 21 มื้อนะคะ 21 มื้อเพิ่งปลูกลงไปยังบ่ทันได้พอเดือนนะคะ ปลูกเสร็จเฮากะคุ้มโค่น ต้นทุเรียนน้อยต้นทุเรียนน้อยของเฮาไว้ด้วยพวกเศษพืชเศษหญ้านะคะ ที่เฮา ถากออกมาไว้นะคะ โดยที่บ่ไปปิดโค่นต้นทุเรียนนะคะ เว้นไว้บ่ให้ไปคุ้มไว้เพื่อว่าให้รากของต้นทุเรียนของเฮาได้ สัมผัสอากาศหายใจนะคะ สัมผัสอากาศแน่นะคะ แต่ว่า รอบๆออกมานี่เฮาคุ้มไว้นะคะ ตัวนี้คุ้มไว้สักประมาณ 60 เซนนะคะ คุ้มไว้ห่างจากโคนทุเรียน 60 เซนออกจากต้นทุเรียนประมาณ 1 เมตรเราจะคุ้มเอาตัวนี้ไว้ค่ะ เอาต้นแตงโมนะคะ แตงโมมาปลูกคุ้มไว้นะคะ ห่างออกจากต้นทุเรียนประมาณ 1 เมตรนะคะ จะเป็น รากของต้นแตงโมนะคะ ที่กำลังออกดอกให้ผลนะคะ กินได้น้ำกินได้ก่อน ต้นทุเรียนจะได้ผลผลิตนะคะ กินแตงโมไปก่อนนะคะ นี่เป็นหน่วยแล้วนะคะ เป็นหน่วยแล้ว กำลังออกหมากนะคะหน่วยใหญ่แล้วนะคะซ้ำกำปั้นแล้ว นะ พวกเป็นดอกก็เป็นไปนะคะ พวกเป็นหมากก็ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ อันนี้คือของทาง ช่องของเฮาเอามาให้เบิงให้ชมเพื่อนำไป ปรับ ใส่ในสวนของพี่น้องผู้ชมนะคะ แตงโมนะคะ เอามาปลูกคุ้มดินไว้นะคะ คุ้มดินไว้รักษาความชุ่มชื้น หรือ เพื่อให้ต้นทุเรียนของเฮาบ่ ไอ้โค่นบ่แห้งนะคะ โค่นบ่แห้ง นี่นะคะต้นนี้ก็จะคุ้มไว้ที่พี่น้องเห็นว่า ต้นแตงโมเครือของมันน่ะ มาใกล้ต้นทุเรียนก็ คือรากของมันบ่ได้อยู่ใกล้ล่ะค่ะ แต่ เครือของมันก็เลื่อยมานะเลื่อยเข้ามา ปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกที่ใส่วิธีนี้นะคะ จากต้นอื่นที่ใหญ่แล้วนี่บ่ได้ใส่ ต้นไม้ แตงโมหรือแตงไทยแตงหยังมาปลูกคุ้มนะคะ อันนี้เป็นการทดลองเบิ่งนะคะ ว่าจะมีผลต่อต้นทุเรียนบ่ เปรียบเทียบกับต้นที่เฮาบ่ได้ปลูกต้น แตงโมหรือต้น แตง หรือถั่วอหย่างจังสิมาคุ้มไว้ต่างกันบ่นะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามเบิ่งนะคะว่าการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเฮา ที่ เอาต้นแตงโมมาปลูกคุ้มดินนะคะคุ้มดินนะคะ ห่มดินไว้นะคะนี่กำลังเป็นหน่วยแล้วได้กินนะคะได้กินนะ จากที่เฮารดน้ำต้นแตงโมต้นนั้นทุเรียนเฮาก็จะ ได้รดต้นแตงโมไปน้ำนะคะ รากของมันก็จะ ได้อยู่ได้กินน้ำกันนะคะกำลังออกหมากแล้วนะคะกำลังออกหมาก ได้กินหมาก นะรอกินทุเรียนนะคะ อีกหลายปีอยู่ว่าทุเรียนเพราะว่าเพิ่งปลูกนะคะ ส่วนต้นอื่นที่ใหญ่แล้วก็ ยังบ่ทันได้ พอที่จะออกหมากนะคะ อันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไป พิจารณานะคะเอาไป พิจารณาเบิ่งว่าเราจะใส่ในสวนของเฮาบ่หรือบางคนบ่ชอบ คิดว่ามันมีผลเสีย ก็ฝาก ให้ ติชมได้นะคะแนะนำกันได้นะคะอันนี้ทั้งช่องของเฮาเพิ่งทำปีแรกนะคะ บ่รู้ว่ามีผลเสียบ่นะคะแต่ตามที่เบิ่งอยู่เดียวนี้บ่มีผลเสียนะคะบ่มีผลเสีย บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวทำไมต้นแตงโมคือจัง ใหญ่เป็นหน่วยแล้วคือจังว่าเพิ่งปลูกไป21 มื้อนะคะเฮาปลูกต้นแตงโมไว้ก่อนแล้วนะคะปลูกต้นแตงโมไว้ก่อนแล้ว เพื่อว่า เฮาจะเอาต้นทุเรียนมาปลูกขุดหลุมไว้ขุดหลุม กำหนดหมายไว้ว่าเฮาจะปลูกต้นทุเรียนตรงนี้แหละ ก็ปลูกต้นแตงโมไว้ตั้งแต่ เดือนตุลาต้นเดือนแล้วนะคะก็เลย ใหญ่ก่อนต้นทุเรียนนะคะก็เป็น คิดว่าเป็นผลดีนะคะเป็นผลดีต่อต้นทุเรียนของเฮาที่ได้ ต้นแตงโมมาคุ้มดินไว้ด้าน รอบๆข้างนอกนะคะให้ดินได้รับความชุ่มชื้นไว้นะคะบ่ระเหยไปเร็ว เพราะว่าอยู่ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหนาวแล้วนะคะยามเว้นก็ร้อนแล้วนะคะ ความชุ่มชื้นก็ไปเร็วนะคะ ก็เลยคิดว่าเอา ต้น แตงโมเนี่ยมาคุ้มไว้มันจะดีบ่นะคะ หรือมันจะมีผลเสียแบบใดนะคะ แต่ณตอนนี้ก็บ่มีผลเสียอีหยังต่อต้นทุเรียนของเฮานะคะก็ยัง สดชื่นนะกำลังจะแตก ยอดออกนะคะ ต้นนี้ถูกตัดรากไปนะคะมีรากขดถูกตัดรากไป ก็จะชะงักแน่นะคะ แต่กำลัง ออกยอดนะคะ กำลังได้ยอด ขึ้นมานะคะ ยอดกำลังเดินขึ้นนะคะ บางอันก็ ยาวออกมาแล้วนะคะ บางอันก็พึ่ง แสดงว่า จะออกนะคะ ค่ะ ฝาก พี่ฝากน้องให้พิจารณาเบิ่งแล้วก็ เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องของเฮานะเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้เบิ่งว่าผลที่เฮาเฮ็ด อยู่แบบเนี้ยเนี่ย มีผลดีผลเสียจะลงเรื่อยๆ เพื่อว่าให้เบิ่งว่า การทดลองนะคะ ว่าปลูก ไว้เนี่ย ปลูกต้นแตงโมไว้เนี่ย มันเฮ็ดให้ต้นทุเรียนของเฮามีผลเสียบ่นะคะ ค่ะ จะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ